เยสองสามไม่ด้วย โอเคครับ
สวัสดีครับ ก็พวกเรา
ยัง
ครับ
แรงข่าวจากไหนบ้างคะเนี่ย
ได้ครับ โยโย่ ก็หลังเนาะครับ
เนี่ย
พ่อนี้ว่าแนะนำตัวครับ ชื่อ
เอาอเล็กก่อนเลยมาร่วมงานกับเลเป็นไงบ้างคะ
ครับผม
ครับก็การร่วมงานกับเลครั้งนี้ก็ดีใจครับอุ้ย
ก็ดีใจครับ
ก็ดีใจ
ดีใจ
ก็ดีใจครับหนูเพิ่งหายหวัดมาไม่ดี
อ๋อ
ก็ดีใจเพราะว่าส่วนตัวแล้วพวกเราก็กินเลอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เป็นเลสแต็กด้วย อันนี้ตัวหนูกินจริงๆกินทุกวัน
กินทุกวันกินทุกวันจริงๆใช่
กินทุกวันเลย
วันนี้ต้องถามเลยว่ารสโปรดของทุกคนนะยังไงบ้างอเล็กก่อน
หนู spicy lobster ค่ะ
อเล็กก่อนอเล็กก่อน
ผมก่อนนะผมชอบ
อ่า
ทุกรสเลยครับจริงๆแต่ว่าที่กินบ่อยจะเป็นรส
อ่า
original
อ่า
ใช่
ของหนูที่กินบ่อยคือ spicy lobster
ของเจเป็น hot chili squid ครับหมึกย่างหมึกย่าง
แต่ละคนก็คือจะแตกต่างกันเลยเพราะว่าอร่อยทุกรส
ใช่มันอร่อยทุกรสจริงครับเลสเต็ก
วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรกับเลบ้างดีกว่า
ครับก็จะมีนี่นะครับอย่างแรกคือเราก็จะมาถ่ายรูปร่วมกับแบบบูธกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีกิจกรรมเกมบนเวทีด้วย
ใช่ใช่
ใช่อยากให้ทุกคนรอติดตาม
มีถึง2เกมเลยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตาม
อ๋อ spoil เหรอ
เฮ้ยเราติดตามเราติดตาม
รอติดตาม
มีเกมตรงนี้ก็คือเกมป่า
อุ้ยเอา
เออจะได้มีการโชว์หรือเปล่า
โอ้ย วันนี้เราจะไม่มีการโชว์แต่อย่างใดนะคะแต่ว่าถ้าอยากให้โชว์เราก็จะมาแบบ blocking
จะโชว์เลย
อ่ะ
แต่ blocking ตอนนี้เลย
รอเล่นรอเล่น
จัดบล็อกเลย
ตอนนี้เลย อ่ะฝากค่ะฝากเลสแตกกับแฟน
ครับก็ฝากเลสแต็กด้วยนะครับว่าอร่อยทุกรสจริงๆแล้วก็ใครแบบว่ามี
อร่อยจริง
moment อะไรที่ชอบก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันได้นะครับมาพูดคุยกันในแท็กแล้วก็แบบมีภาพมีอะไรก็มาติดแท็กกันได้
ใช่ครับ
เปิดหมดครับเปิดเลสแต็ก
อ่า
นี่
สวยสวยอ่ะถามถึงพวกเราเนี่ยเพิ่งเดบิวต์ไปเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปร่วมงาน
ครับผม
T-Pop Stage ด้วย
อ๋อตอนนี้
ก็หลังเดบิวต์ไปก็ทยอยกันป่วยครับแบบว่าใช่ติดกันช่วงนี้แบบอากาศเปลี่ยนฝุ่นเยอะด้วยเลย
ใช่ครับ
ก็ผัดกันป่วย
ถ้าผ่านก็ป่วยไป
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคงเพิ่งหาย
ใช่ครับหนูเพิ่งหายยังไม่ได้หายดีแต่ว่ามีอาการเจ็บคอบ้างเล็กน้อยครับ
แต่
เดินนะเดิน
ว่าพร้อมเจอแฟน
พร้อมเจอแฟนๆ
พร้อมครับพร้อมพร้อมเสมอ
พร้อมครับพร้อมก็อยากให้แฟนๆ ปกป้องตัวเองด้วย
เอ้ย
โรคภัยไข้เจ็บเยอะค่ะช่วงนี้
ฝุ่นเยอะ
ฝุ่นเยอะ
ครับ
ค่ะถามกันเลยว่าเราได้ไปขึ้น stage ใหญ่โชว์ให้แบบว่าเขาเรียกว่าแบบวงการ T-Pop ศิลปินรุ่นพี่ด้วยอีกเป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนั้น
ครับผม
ก็ตื่นเต้นมากครับอย่างแรกคือแบบตื่นเต้นเพราะว่าหลังจากเดบิวต์อ่ะเป็น
ตื่นเต้นจริงใช่
stage แรกเลยที่เราขึ้นโตตี้ครับผมก็ตื่นเต้นกันมากๆแล้วก็ฝึกซ้อมกันหนักมากๆ
ครับผม สุด
หนูว่ามันเป็น อะไรที่แบบผ่านไปไวมากกว่าเพราะว่าปีที่แล้วยังมาในฐานะแบบที่นี่อยู่เลย
ๆใช่
แบบผ่านไปปีเดียวก็แบบว่ามาในฐานะศิลปินแล้วแบบมาในวง DICE อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยตื่นเต้นมากๆ
ครับผม
อย่างแบบปีที่แล้วเราเดินมาแล้วคนอาจจะยังไม่ได้รู้จัก
ดีใจ
อ่า
เราพอปีนี้เราก้าวเข้าสู่กรมชุมนุมแล้วมันเป็นยังไงบ้างน้องเจบ้างเจน้องเจ
ก็ถือว่าดีใจครับที่มีพี่ๆได้รู้จักเรามากขึ้น ก็เราก็ยังเป็นเด็กน้อยเหมือนเดิม แต่ก็มาในฐานะศิลปินครับ พอปีแล้วเราก็มาในฐานะ trainee เนาะมาดูรุ่นพี่แสดงอะไรอย่างนี้แต่ว่าปีนี้ก็ได้มีโอกาสได้ร่วมแสดงด้วยครับ ก็ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นจริงตรงนั้นใช่
แต่หลาย ๆ คนก็คือชมว่า performance เราแบบดีมาก
ดีอยู่ใช่ไหมคะ
ดีมาก
แต่เสียดายน้องชี
น้องชีสไม่ได้มาใช่
แล้วเราได้เข้าไปดู feedback ไหม
จริงๆเข้าไปดูตลอดครับแบบว่าพอหลังจบงานก็แบบทยอยกันเข้าไปอ่าน feedback
ครับผม
ก็โอเคครับโอเค
feedback ดีครับ
ดีดี
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ชอบ
เราจะแบบเอา feedback นี้ไปทำอะไรให้แบบมันต่อยอดอะไรกันบ้าง
ก็เราก็จะเอา feedback ของทุกคนนะครับมาทำให้โชว์เรามันจึ้งกว่าเดิม
ใช่ใช่
ถ้ามันทำมันถึงแล้วก็ทำมาให้
ดีกว่าเดิมอีกใช่
โพ่งไปอีก
โอ้ย
โฮมอีกเอาให้โฮม
อ่ะอย่างวันนั้นเนาะวงเพื่อนบัสเขาก็ได้รางวัลด้วยเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็
ดีใจ
ดีใจกับบัสมากๆคือบัสเขาพยายามกันมากๆเลยแล้วก็แบบเวลาซ้อมอย่างเงี้ยบัสคือแบบเลิกดึกกว่าเราเยอะแบบเยอะมาก
ใช่ ซ้อมกันหนักหน่วง
ใช่ ก็ดีใจกับบัส
เรา moment นั้นเราได้แบบยินดีหรือเราได้เป็นอะไรกับทางเพื่อนเพื่อนบ้าง
จริงๆ moment นั้นเราอยู่ backstage ครับ
ใช่
กำลังเตรียม
เตรียมตัวพอดีใช่ใช่
แต่ว่าก็พอทราบว่าแบบว่าคะแนนโหวตต่างๆก็แบบว่าทำให้บัสแบบว่า มาจากความพยายามของเขาทั้งหมดเลยทำให้แบบ ก็ดีใจมากๆเหมือนกันที่มันอาจจะทำให้เขาหายเหนื่อยบ้าง
ใช่ใช่
เราเดบิวต์แล้วเนอะเดี๋ยว ชื่อแฟนด้อมใกล้หรือยัง
ยังเลยเอาจริงๆยังเลย
ไม่คิดอะไร
ยังไม่ได้คิดอะไรเลย
แล้วเรามีแบบการคิดแบบไว้สักนิดไหมแบบว่าพอเราเดบิวต์แล้วแบบคิดไว้นิดๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะชื่อนี้อะไร
จริงๆหนูมีแต่ว่า ยังไม่ขอพูดละกัน
ก็มี
เป็นความลับ
ยังไม่ถึงเวลา
ใช่
ยังแบบว่าอะไรนะกับเพื่อนยังไอ้นี่กันอยู่
ใช่
ใช่ใช่
อาจจะต้องเข้าประชุมอีกหลายหลาย agenda เลย
ได้ อ่ะ ที่เห็นนะโปเนาะแบบเรื่อง เทียม
ใช่
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจครับจริงๆโปเองก็เป็นคนที่ติดตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ กฎหมายนี้ผ่านได้แบบไวที่สุดอยู่แล้วครับ แล้วก็พอมาเป็นอย่างนี้จริงๆโปเองที่เป็นหนึ่งใน LGBTQ แล้วกันครับที่ ยินดีมากแล้วก็พร้อมที่จะใช้กระบอกเสียงของตัวเองอย่างที่โปบอกว่า อยากให้มันแบบ ได้เป็นเรื่องของความเท่าเทียมในสังคมมากกว่า
เดี๋ยวแฟนจะได้เจอเรางานไหนบ้างคะ
อ๋อนี่เลย
เดี๋ยวจะมีงาน วันที่3
30
30ก่อน
30ก่อน
ส่งวันแล้วตอนนี้
หนูมือ
จะต้องไป ออกไป
ใช่ครับไปจุฬาธรรมศาสตร์
แล้วก็มี Cat Expo ด้วยครับวันที่30
เป็นไงบ้าง
ต่อกันเลย
เรื่องผลงานจะได้เตรียมเห็นอะไรบ้าง
ก็
ยังไงซิ
ตอนนี้โฟกัสที่เพลงเดบิวต์ของเรา
ซ่า
โมนาลิซาครับผม
เป็นแบบล่าสุด
ครับผม
อนาคตข้างหน้าก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าไม่ไล่ใกล้ๆใช่ไหม
ก็
แล้วแน่นอน
ใกล้ไหม
ก็รอ
ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับตอนนี้
ของการศึกษานะแฟนเลย
โอ้ย ก็ยังว่างอยู่ครับก็ยังว่างอยู่ยังได้อยู่ครับ
อ่ะฝากค่ะฝากของเราให้แฟนติดตามนะแล้วก็เพลง นะ
อ๋อ
น่าจะใกล้
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
อยากชวน
ร้านเลย
ก็ ฝากทุกคนไปดู MV มูลค่าด้วยนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงล้านแล้ว สามารถดูได้ที่ทางการเลโก้ครับผมทาง YouTube เลย
แล้วฝากโซเชียลมีเดียของเราด้วยครับ DICE Sunray นะครับก็ติดตามกันได้ครับ
ครับแล้วก็สามารถฟังโมนาลิซาได้ทุก streaming platform แล้วครับอย่าลืมไปกดแชร์กดอะไรอย่างนี้กันได้นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ